สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้กอล์ฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้นี่จะมารีวิวนะครับรูปหล่อที่อยู่ข้างหลังนะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นกระแสที่ขายดีมากๆครับ Next Gen Ford Ranger Stormtrak ครับ ตัวที่กอล์ฟจะมารีวิวนะครับก็ต้องบอกว่าจะเป็นตัวขับสองนะฮะอ่าตัวขับสองสีเทา ตัว Stormtrak นี่มีจำหน่ายสีสีนะ ขาวเป็นขาวปกตินะครับมีเทามีดำนะฮะสีพิเศษคือสีส้มบวกเพิ่ม หมื่น บาทนะฮะราคาตัวปกติเนี่ยล้านสองแสนหกหมื่นสี่พันนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับก็ยังไงนะครับก่อนไปรับชมฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงกอบนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์กับขึ้นมาให้แล้วนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาวันนี้เริ่มเลยนะครับ Next Gen Ford Ranger Stormtrak นะครับตัวที่เรามารีวิวนะครับเป็นขับสองเนาะก็เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ bi-turbo นะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะสิบ speed นะฮะแรงม้าสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้านะฮะแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่ายตัว standard หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน ถ้าติด roller นะครับจากโรงงานก็บวกเพิ่ม ห้าหมื่น นะ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเดี๋ยววันนี้พาไปชมเป็นสีเทานะครับคันนี้ สวยงามต้องบอกก่อนนะเป็นรถเดิมๆก็สวยอยู่แล้วอะดูสินะฮะเนี่ยเห็นไหม ดูด้านหน้านะนี่ด้านหน้าเดิมๆทั้งหมดเลยนะนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปชมนะครับ อะคริลิกครับคำว่า Ranger นะครับสีดำตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับนี่เป็นของแท้นะจะเป็นสีดำนะครับออกรถสีอะไรก็ตามนะครับอะคริลิกตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเนาะ ก็เติมมาที่ตัวกระจังหน้าครับโดดเด่นเลยนะครับตัวกระจังหน้าเนี่ยนะครับก็จะเป็น กระจังหน้าตัว Stormtrak เนี่ยจะเป็นสีดำเงาทั้งหมดนะครับเห็นไหมเป็นสีดำเงาทั้งหมดนะฮะ มีโลโก้นะครับที่เป็นสีดำนะแล้วก็จะเป็นตัวเหมือนแบบ ตัวสีน้ำตาลรมดำเนี่ยเห็นไหม อ่า สวยงามนะครับ รุ่นเดียวนะครับเท่านั้นนะครับที่มีกระจังหน้าตัวนี้นะนะครับที่เป็นโลโก้แบบนี้เนาะเนี่ยที่สำคัญนะครับที่ตัวกระจังหน้านะ มีไฟนะครับบาง ส่วนใหญ่แล้วมาตรฐานแล้วกันชื่อมาตรฐานนะครับก็ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp นะครับก็คือเรียกไฟสูงนั่นแหละนะเพราะมันทำงานร่วมกับไฟสูงเนาะเห็นไหม ไฟหน้านะครับเป็น Matrix แอล อี ดี นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี โปรเจคเตอร์นะครับเป็นสูงต่ำแยกโคมมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวนะครับอยู่ที่โคมไฟหน้าเราเลี้ยวขวา ไฟดวงนี้ก็จะติดเราเลี้ยวซ้ายฝั่งซ้ายก็จะติดนะฮะ ไฟหน้าเนี่ยเปิดปิดอัตโนมัตินะครับระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับตัวนี้ป้องกันไฟแยงตานะครับ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับนี่ตัวชายกันชนนะครับตรงกลางนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะมีตัดแดงนะครับชายกันชนสีเงินมีห่วงลากคู่หน้านะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนี่หล่อๆเลยเห็นไหม ระบบนะครับ ตัวนี้นะ เซ็นเซอร์มีด้านหน้า หก จุดนะครับ ก็มาพร้อมกับระบบเตือนกันชนด้านหน้านะครับ ระบบเบรกอัตโนมัติตรวจจับคนเดินนะครับ มีระบบ lane keeping นะครับ ตั้งสั่นเตือนหรือดึงกลับนะครับ มี cruise control และ Adaptive Cruise Control นะ ก็ควบคุมความเร็วนะครับ แบบรักษาระยะห่างแบบหยุดนิ่งแล้วไปต่อเนาะ ที่ปัดน้ำฝนตัวนี้ก็เป็น auto เห็นไหม ครบ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับอ่ะจุดเด่นของตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยด้านหน้าเนี่ยนะครับ มันจะมีตัวล้างกล้องเห็นไหม นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็กระจกมองข้างแล้วก็ใต้โลโก้ข้างหลังนะครับ รอบคัน ก็เถิบมานะครับ นี่เซ็นเซอร์นะครับ รถที่มีเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ แน่นอนมาพร้อมกับระบบช่วยจอดเนาะ ตัวนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter ใช่ไหม มันก็จะเป็นเรื่องของมีจอดเทียบข้าง ออกจากเทียบข้างให้นะครับ แล้วก็จอดเข้าซองนะครับ คิ้วล้อนะครับ ตัว Stormtrak นะครับ เป็นดำเงา นะ เป็นคิ้วล้อที่เป็นสีดำเงานะครับ ก็คือโดดเด่นนะ เพราะว่า Stormtrak เนี่ยจะตัดดำเงานะครับ แล้วก็จะมีพวกขีดแดงนะครับ ตามรอบคันเลยนะครับ ก็ให้ความดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเนาะ ช่วงล่างนะครับ โช้คก็เป็นโช้คโช้ค monotube นะฮะ ดิสเบรกเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ขนาดแม็กเนี่ย แม็กเดิมมาจากโรงงานขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ เป็นสีดำนะ แล้วก็จะมีขีดแดงเห็นไหม มันก็จะไปรับกับตัว อะคริลิกที่เป็นคำว่า Stormtrak ที่อยู่ข้างๆนะครับ ตอนวิ่งก็จะดูมีลูกเล่นนะครับ สวยงามนะ ยางนะครับก็กู๊ดเยียร์นะครับ สองห้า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  ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ก็วิ่งเงียบนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ วิ่งบนถนนดำได้ดีนะครับ ยางเนี่ยตอนมันเป็น hill terrain เนี่ยมันวิ่งบนถนนดำได้ดีที่สุดแล้วนะครับ ท่านใดต้องการลุยจะเปลี่ยนเป็น เอ ที ใส่ล้อเดิมยาง เอ ที ยาง อาร์ ที ก็ได้นะครับ หรือต้องการจะเปลี่ยนก็แจ้งได้นะครับ ไบเทอร์โบนะครับ นี่เป็นสีดำเงาทั้งหมดนะครับ ตัวนี้สัญลักษณ์ของตัวเกียร์ สิบ speed นะ คีบระบายความร้อน กระจกนะครับ ก็เป็นสีดำเงา มีไฟเลี้ยวนะครับ แอล อี ดี มีกล้อง มีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะครับ เพิ่มทัศนวิสัยตอนเราก้าวขึ้นรถนะครับ หรือเราตอนเราจะเปิดประตูขึ้นรถเนี่ยนะครับ เราจะได้ไม่เหยียบน้ำเหยียบโคลนเหยียบอะไรพวกนี้ขึ้นไปบนรถเนาะ อ่ะ ด้านข้างนะครับอ่ะก่อนจะขึ้นไปดูด้านบนด้านข้างนะครับ มี blind spot นะครับ เตือนนะครับ รถมาด้านข้างเตือนพวกจุดบอด แล้วหลังคานะครับเป็นสีดำขนาดใหญ่นะครับ แปลงเป็น rack ได้นะ ก็หมุนนะครับพาดมาก็จะเป็น rack สี่เหลี่ยมเลยนะครับ รับน้ำหนักได้ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ โลนะครับ ขนาดหยุดนิ่ง เนาะ คันนี้ไม่ติดกันสาด นี่คันนี้ลูกค้าไม่ติดกันสาดนะครับเนี่ยถ้าท่านใดต้องการความเงียบแจ้งนะครับ แล้วบอกว่าเอากอล์ฟก็แถมกันสาดแท้เป็นมาตรฐานไม่ติดกันสาดแล้วทำไง ลูกค้าก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะครับ จะเปลี่ยนเป็นน้ำมัน เปลี่ยนเป็น scuff plate หรือจะเปลี่ยนเพิ่มในของที่แพงกว่า แล้วก็หักค่ากันสาดไปแล้วก็ไปเพิ่มนะครับ แล้วชอบแบบไหนแล้วจัดเนาะรถเรานะครับ ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ ฟิล์มเซรามิก คันนี้ติดเบ้ารองฟิล์มนะครับเบ้ารองฟิล์มใสเห็นปะเป็นฟิล์มนะครับไม่ได้เป็นสติกเกอร์นะบางทีมันก็ใสจนก็ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะมันจะเห็นแต่ตรงขอบๆนะครับควรติดนะครับการรอยเล็บเนาะรอยเครื่องประดับตอนไปถูรถนะครับ มันก็เป็นการยืดอายุการใช้งานนะครับของตัวพวกตัวผิวรถสีรถนะครับมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นระบบ smart key นะครับ touch ล็อกรถได้สอดมือปลดล็อกล็อกรถได้นะครับที่มีกุญแจอยู่ที่ตัวนะครับอ่า เพจ Stormtrak บันไดดำนะครับแล้วก็นี่ นะครับปล่อยให้ดูสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์กราฟิก เป็นสีดำนะครับซื้อรถสีดำสติกเกอร์ตัวนี้ยังเป็นสีดำเลยนะครับอันนี้ติดตั้งมาจากโรงงานนะ นะครับสติกเกอร์กราฟิกติดตั้งมาจากโรงงานนะครับรุ่นนี้มีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะให้นะครับอำนวยความสะดวกตอนเราก้าวเหยียบของนะเราจะได้เหยียบคล่อมอย่างนี้นะตอนเหยียบอย่าไปเหยียบขาคู่นะเดี๋ยวไม่มีแรงยกของนะเหยียบขาขวาไว้ตรงนี้เท้าซ้ายเหยียบยางก็ได้นะครับจะได้มีหลักในการยกของหนักๆนะ นะฮะ อ่ะ เสาสั้นนะครับมีทุกคันแหละนะครับมีทุกคันนะฮะมีทุกคันเนาะแต่บางทีตอนเราไม่ได้ใส่ตอนรีวิวเท่านั้นเองนะครับอ่ะ sport bar นะครับแบบเลื่อนได้นะครับเนี่ยเป็นเลื่อนได้นะครับก็เราจะใช้งานยังไงเลื่อนได้นะครับก็ นะเผื่อในกรณีที่เราต้องการใช้แบบ บรรทุกของอ่ะอ่ะบรรทุกบรรทุกโฟมบรรทุกท่อบรรทุกเหล็กนะครับ surfboard นะฮะเราก็ปรับได้นะครับนี่แล้วตัวนี้มันก็จะยกได้ เห็นไหมมันจะมีตัวยกอยู่นะครับตอนยกปุ๊บระดับมันจะเท่ากัน นะฮะระดับเท่ากันในก็ถึงใส่ตัวเสาสั้นมาให้ด้วยไงนะครับได้ใช้งานได้หลากหลายเนาะ นะครับอเนกประสงค์ครับตัวนี้อเนกประสงค์ คนเดียวก็เห็นไหมเลื่อนได้อะ เราเป็นหนุ่ม นะเป็นหนุ่มโสดเนี่ยเราก็ต้องใช้งานคนเดียวได้นะครับหรือว่าเป็นสาวโสดก็ใช้งานได้นะคันนี้นะครับนี่ไม่ใช่ว่าจำเป็นต้องมีคู่แล้วช่วยกันจับคนละฝั่งนะไม่เกี่ยวนะครับใช้งานง่าย นะครับอ่ะ มาดูตรงที่ไฟท้ายครับไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี นะครับเป็น Full แอล อี ดี แบบเต็มระบบแบบนี้นะครับฝาท้ายนะครับมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับมีไฟเบรกดวงที่สามมีกล้องเนาะแล้วก็อะคริลิกนะครับคันนี้นะครับเมื่อติด roller มาจากโรงงานมันจะไม่มีกุญแจไขนะครับมันล็อกเป็น auto พร้อมรถหมดเลยนะ นะครับ กันชนท้ายก็เซ็นเซอร์นะครับถอยหลังหกจุดเป็นสีดำเงาเตือนกันชนเมื่อถอยมาพร้อมกับระบบช่วยเบรกนะครับ ฝาท้ายเป็น Easy Lift อยู่แล้วนะครับน้ำหนักเบา เนาะตัวเปิดปิดอ่ะเดี๋ยวกับเอื้อมก่อน นะครับตัวเปิดปิดนะครับมันจะเปิดปิดจากนี่ได้รีโมทรีโมทรถเลยนะครับได้แล้วก็ในรถได้นะครับแล้วก็สิบสองโวลต์หนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์นะครับแล้วสองร้อยสามสิบโวลต์สี่ร้อยวัตต์เป็นปลั๊กไฟบ้านนะ ฮึบ ก็เนี่ยตอนเปิดก็เป็นอย่างนี้เบรกได้นะครับกันหนีบนะพวกนี้กันหนีบ ก็สวยงาม คันนี้ยังไม่ได้ถอดถุงพลาสติกเลย อ่ะเดี๋ยวพาไปดู นี่นะครับ พวกนี้เป็นหนังนะครับดำด้ายแดงนะ สเต็ป Stormtrak นะครับเติมน้ำมันปลดตรงนี้นะครับใช้ล็อกเดียวกับออโต้ที่เป็นล็อกประตูรถนะครับ เติมดีเซลได้ทุกชนิดเข้าไปปั๊มกดปลดล็อกปุ๊บบอกเลยดีเซลนะครับเติม บี เจ็ด ไป เนาะ ทุกครั้งที่เติมน้ำมันนะครับดับรถด้วยนะฮะเดี๋ยวเกน้ำมันมันไม่ขึ้นนะ ชุดควบคุมกระจกนะครับมือเปิดนะครับนั่นและเนี่ยอย่างคันนี้ครับ ลูกค้าบอก ไม่ติดกันสาดพี่ขอเป็น scuff plate นี่ครับก็ scuff plate แท้นะครับ scuff plate แท้ เบาะนะครับไฟฟ้าคู่หน้าแปดทิศทางนะเห็นปะปรับได้แปดทิศทางนะครับเนี่ยเดี๋ยวก๊อฟตอนส่งจริงๆก๊อฟก็เอาถุงออกนะครับคันนี้ยังไม่ได้ถอดเลยมารีวิวนะครับ พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางนะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับก็น้ำหนักเบาครับควบคุมรถง่ายนะครับ คุณผู้หญิงก็ขับง่ายนะครับซื้อให้คุณพ่อคุณแม่นะผู้ใหญ่ก็ขับง่ายไม่ใช่ว่ารถใหญ่แล้วโอ้โหพวงมาลัยมันจะหนักฉันขับลำบากไม่มีครับตัวนี้นะครับไม่มีนิยามของคำว่าขับลำบากนะ push start ที่วางแก้วนะครับเปิดปิดฝาท้ายนะครับตรงนี้นะรถคันนี้เหมือนที่เขาบอกไฟทุกอย่างออโต้หมดเปิดแค่ไฟตัดหมอกอย่างเดียวนะเปิดแค่ไฟตัดหมอกอย่างเดียวแล้วก็หรี่แสงหน้าจออย่างเดียว นะครับ ถอดรองเท้าก่อนขึ้นรถก่อน นะครับปึ๊บ ปึ้ม นะครับปิดประตูก่อน สตาร์ทรถก่อนนะครับ อ่ะ จอหลังพวงมาลัยนะครับจอหลังพวงมาลัยก็สิบสองนิ้วนะครับมีตัวโชว์นะครับเรื่องของ ความร้อนอุณหภูมิน้ำมันเครื่องอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะฮะ คันนี้พิเศษไปกว่านั้นนะครับ คันนี้มีตัววัดแรงดันลมยางด้วย นะฮะ โดยปกติ Stormtrak ไม่มีใช่ไหมคันนี้ลูกค้าบอกก็พี่จะเอาตัวเนี้ย พี่วิ่งรถแต่พี่ต้องการใช้อะนะครับก็มีตัววัดแรงดันลมยางด้วยนี่ให้รู้เลยเนี่ยเนี่ยอายเขาไหมเนี่ยเนี่ยช่างวัดเนี่ยแรงดันลมยางไม่เท่ากันเนี่ย ดูสิ น่าตีจริงๆนะครับอ่ะคันนี้ก็คือการติดเพิ่มนะครับอัปเกรดระบบขึ้นไปนะแต่คันนี้ไม่ได้ปลดระบบอะไรนะนะครับ เพิ่มแค่ตัววัดแรงดันลมยางเข้าไป นะฮะ อ่ะ ตัวนี้นะครับก็นี่กระจกนะครับตัวนี้ก็ตัดแสงอัตโนมัติมีช่องเสียบนะครับ เก๊เป็นสองชั้นนะครับ ambient light เป็นสีฟ้านะครับอันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปติดให้ลูกค้าก่อนนะครับติดสติ๊กเกอร์เนาะ นะครับอันนี้ยังไม่ได้ติด มารีวิวก่อน นะอ่ะจอ สิบสอง นิ้วนะครับเป็น Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ รองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass นะฮะสั่งงานสตาร์ทรถได้นะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตัว Ford Pass มันก็จะมีตั้งแต่สตาร์ทรถปลดล็อกรถนะครับ กดแตรหารถ นะฮะแล้วก็ดูว่ารถอยู่ไหนนะครับดูเกี่ยวกับสถานะรถนะครับโอ้โหต่างๆนานาเลย นัดเข้าศูนย์ได้ นะครับโทรหารถฉุกเฉินได้นะครับ Ford Pass นี่มีทุกอย่างนะครับคันนี้รองรับเมนูภาษาไทยด้วยนะครับและรองรับโทรฉุกเฉินหนึ่งหกเก้าเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับตัวนี้จะโทรตอนที่เราต่อบลูทูธไว้นะครับกับรถมีสัญญาณโทรออกนะครับ มีสัญญาณโทรออกมีเงินโทรออกนะถ้าเกิดชนและแอร์แบ็กแตกเนี่ยตัวนี้ก็จะโทรหาศูนย์นรินทร์ให้แต่ต้องต่อบลูทูธนะ แอร์นะครับตัวนี้ก็เป็นอิสระแยกซ้ายขวานะครับด้านล่างก็มี wireless charge แหละครับ ยู เอส บี Type A Type C นะครับแล้วก็เกียร์ นะครับอัตโนมัติเอ่อสิบ speed นะครับเล่น manual ได้ นะครับเบรกมือเป็นไฟฟ้านะครับ มาพร้อมกับระบบออโต้โฮนะครับมีโหมดการขับขี่สี่โหมดนะเป็นขับสองมีระบบจอดนะครับช่วยจอดที่เขาบอกนะก็จะมีทั้งหมดสามโหมดนะครับก็เทียบข้างออกจากเทียบข้างแล้วก็เข้าซองนะครับนี่กุญแจก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกุญแจเอเวอเรสต์เลยเห็นไหมมีเปิดฝาท้ายนะครับซองกุญแจก็มีให้อยู่แล้วนะครับอย่างนี้ทุกคนนะคนละอันนะครับมันก็จะได้กันรอยได้เผื่อ นะครับเป็นลูกค้าใช้นะมันจะได้ไม่ไหลตกกระเป๋านะครับ อ่า ก็ บางท่านอาจจะงงเฮ้ยก๊อฟทำไมบางคันถอด ถุงพลาสติกนะใช่ไหมบางคันแบบติดนู่นติดนี่แล้วนะครับอย่างคันนี้ที่ก๊อฟยังไม่ถอดนะเพราะว่าเดี๋ยวยังจะมีน้องๆมารีวิวอีกนะครับบางคันที่ถอดแล้วก็คือผมเนี่ยรีวิวคนสุดท้ายแล้วนะครับเช็คเรื่องความเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็นี่ให้น้องๆมารีวิวเนาะเดี๋ยวติดสติกเกอร์ด้วยนะครับ มีสติกเกอร์ให้ลูกค้านะครับนี่สติกเกอร์ อันนี้เราตัดมาแล้ว นี่ ระบบครบคันนี้นี่นะฮะระบบครบอ่ะระบบภายในนะครับก็จะมีเรื่องของใส่รองเท้าก่อนแป๊บนึงนะครับ เตือนเรื่องของการหลับใน นะครับมีการหลับในด้วยรถคันนี้นะครับก็ครบไปแหละครับนะ ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กันด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทรดีไลน์ก็ขึ้นมาให้แล้วนะครับคลิปนี้นะครับผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ